สวัสดีครับวันนี้เข้าวันที่สิบสี่เดือนสิบสองสองศูนย์สองสี่นะครับเป็นวันที่ยี่สิบสามของการสวดมนต์นะครับ บัดนี้วันที่14ธันวาคมพุทธละ2567เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้านายจิรพงศ์ีชัยขอถวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในพันธนะในบทสวดอย่างต่อเนื่อง้วยเทือน ที่หนึ่ง,ทงเทวตาสมันตาจักกะว่าเวสุอัตตคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมนิลาชัสสาสุนันตุสักขะโมคัตังสัคเเกเมจารูเปคิลิสิขารัตเตจันตานิเขวิมาเนติเปรัตเถจะคาเมตะลุวะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจะยันตุเทวะรลธารวิเสมยักขะทันทัพพะนะคาตันทันตาสันติเก ย่งมุนิวรจจนังสาธัโบเมสุนันตุธรรมสุวรรณการโรอายมพัท t a n t r ธรรมสุวรรณการโรอายมพัท t a n t r ธรรมสุวรรณการโรอายมพัท Tantra วันที่สองบทสวดมัทสการะพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไทยธรรมนัื่อ พ iesen, ุท pues ังสรนังคจฉามีธัามังสรนังคจชามีสังฆังสารณังคจฉามีตุติยัมปีพุทังสรนังคจฉามีตุติยัมปิทัามังสารณังคจชามีตุติยัมปิสังขังสารนังคจฉามีตาติยัมปพุทังสรนังคจฉามีตาติยัมปิทัามังสารนังคจฉามีตาติยัมปิสังขังสารณังคจชามี บทที่4บทสวดสัจกริยคาถานัตติเมตรนังอันยังพุทธเมศรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสติเมโหตุสัพปธานัตติเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปธานัตติเมสรนังอันยังสังโฆเมศรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปธา